เกมนี้ไม่มี
เออเกม
ไม่มีคำว่าลูกไม่มีคำว่าครอบครัวไม่มีคำว่าเมีย
สวัสดีครับนี่คือรายการ อันนี้เราอยู่ที่เขื่อนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเลคเฮเว่นรีสอร์ทวันนี้เรามามาเที่ยวกับที่ออฟฟิศกันมาทำงานนี่แหละแล้วก็เลยหาอะไรเล่นกันซะหน่อย
ใช่ในสวนน้ำของเขา
ส่วนน้ำของเขานี่
สวนน้ำของเขานี่กว้างใหญ่ไพศาลมีเครื่องเล่นสนุกสนานมากมาย
วันนี้กีฬาที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือกีฬาหมาหมู่หมาหมู่
อ่ากีฬาสากลนี่โอลิมปิกจะบรรจุแล้วนะ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นซูโม่แต่เป็นซูโม่ที่เราเอาเปรียบเจ้านาย
นิดนึงอ่ะ เป็นยังไง
ก็คือเราจะมีทั้งหมดสามทีม
สามทีม
สามทีมที่จะเข้าแข่งขันกับผู้เดียว
อ่าใครคนนั้น
นั่นก็คือ พี่กาย โดยแต่ละทีมจะมีผู้เล่นทั้งหมดสามคนเล่นกันทีเดียวเลยไม่ไม่ต้องขึ้นทีละคนเล่นกันทีเดียวสามรุมหนึ่ง
ใช่ ก็คือลุมเขา
สามรุมหนึ่งเลยใช่ไหมคิริน คิดว่าดาดาจะสู้เหรอ
ตะกี้ตะกี้ตอนเล่นไม่ได้พูดอย่างนี้กันนะบอกว่าเราจะแบบผลักกันไปผลักกันมาอะไรไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเราจะผลักเจ้านายกันไปผลักเจ้านายกันมา <laughs> ทีมแรกจะเป็นทีมของที่บ้านนั่นคือทีมพี่อนุพี่ทิศแล้วก็คิริน และทีมที่สองก็คือทีมออฟฟิศฝ่ายผู้หญิงนั่นคือพี่สามน้องอีฟแล้วก็น้องดีม แล้วทีมสุดท้ายนะฮะทีมที่สามฝุ่นโรพี่เอิร์ธ กติกาก็คือใครตกก่อนแพ้ลมไม่เป็นไรแต่ตกลงน้ำแพ้เลย
แล้วพี่อ่ะ
อ่า
พี่คนเดียวไง
เล่นกับใคร
เล่นกับสามคน
เล่นกับสามคน
ฮะสามคน
สามลุมหนึ่งไง
เล่นสามรอบ
สามรอบเลยเหรอ
ใช่
รอบละสามลุม
พี่กายเล่นสามรอบ รอบละสามคนรวมแล้วเธอต้องสู้เก้าคน
เหมือนเกลียดเกลียด อ่ะ แล้วแต่
และสถานที่ของเราคือ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้แหละครับ
ตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่เหรอ
ตรงนี้ครับ และลานที่เราจะเล่นคือไม่ใช่ตรงนี้แต่จะเป็นบนนั้น
ตรงโน้น
โอ้โห
ขึ้นไม่ได้แล้วหนึ่ง
ไม่เล่น
ตรงโน้นนะ
สูง
ไม่สูง
ไม่สูงครับเมื่อกี้เราขึ้นไปเล่นเราขึ้นไปเทสเกมกันเรียบร้อยแล้วงั้นเรามาดูทีมแรกกันก่อนเลยทีมบ้านดิครับกับพี่กาย
หนึ่ง
เอาละครับตอนนี้
ไปอย่ามารวมกันดิเร็ว
นี่ลิน
เร็ว
ไปจับขาดา
ไปจัดด้านนู้น ลินจะ มาทำได้ดิ อย่ามาทำนะดิอย่ามาทำนะนายอยู่เฉยๆนายยังไม่ทำใครเลยนายยังไม่ทำ นายยังไม่ทำ นายอย่ามาแกล้งนะ
อะไรครับเนี่ย
คิรินระวังเชือกดิ
เอาละครับตอนนี้
เดี๋ยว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 เพิ่งมันสูงตรงนี้มันสูง มันสูงมันสูง
จะทุ่มเลยพี่กาย
เกมนี้ไม่มี
แล้วเกม
ไม่มีคำว่าลูกไม่มีคำว่าครอบครัวไม่มีคำว่าเมีย
อะไรวะเนี่ยและเกมแรกนะครับผู้ชนะของเราก็คือพี่กาย ห้าลุมหนึ่งนะฮะก็เอาเขาไปลงฮะต่อไปนะครับเป็นทีมออฟฟิศฝ่ายหญิงได้แก่ น้องดิม น้องอีฟและพี่สาม
ห้าสี่สาม
เดี๋ยวจับขาได้ปะ
ไม่รู้แล้วแต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กาย ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง
ทีมต้องได้นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวตีตุ๊กแก
มัน
จะดึงไปไหน จะดึงไปไหน
เดมจะไปไหน
ทำไมมือมันเหนียวเนี่ย
รู้จักความดีตีตุ๊กแก
อะไรนะ
ดีตีตุ๊กแกดีตีตุ๊กแก
ดีมดีมเชื่อกูไว้ดึง ไม่ต้องมาเกี่ยวกู
พี่ไก่หนูขอลงดีๆหนูขอลงดีๆโอ้โห
อะไรอะไร ดีมันนี่ ไม่ต้องเกี่ยวกูกูไม่ได้เล่น
ลงมาดีๆแล้วหนูมอบตัวเลย
ไปไปไป สรุปนะครับพี่กายชนะอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นทีมฝ่ายชายนะฮะที่จะล้มเจ้านายนะครับ
ดีขึ้นมาดิ
เฮ้ยดีมา เราแมนแมนว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบินต่อเลยบินต่อเลย
หนูต่อพี่กายเลย ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวต่อพี่กายเลย
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวนะ
ไม่ต้องไม่ต้องถามว่าทำไม
จุดชมวิวของ Lake Heaven Resort
โอ้โหสวยนะครับทุกคน นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมกินข้าวนะฮะ
แล้วทุกคนตอนนี้สายตาทุกคนกำลัง
ใช่
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนคือกำลังมองมาด้านนี้
อืมฝากติดตามก่อนนะฝากติดกดไลค์ก่อนนะ
ฝากรายการด้วยนะครับ
พี่ครับพี่กินข้าวอยู่ครับฝากรายการด้วยนะครับ
กายรู้แฟมิลี่ครับข้าวอิสระครับ
ช่องกายฮารุแฟมิลี่นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
พี่ฮารุอยู่นี่ครับ
สมาชิกทีมมีเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะว่าพี่เอิร์ธที่เราจะมาอยู่สมาชิกทีมของเราเนี่ยเขากำลังบินโดรนอยู่เขาไม่
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นพี่อ้ำจะมาแทนเหรอ
ว่าง ได้ยินซะด้วยนะหันมามอง ก็จะเปลี่ยนพี่เอิร์ธจากพี่เอิร์ธเป็นน้องดีมนะฮะความหวังของเรา
น้องดีมครับ เราจะแก้มือฮะ
แต่จริงๆตะกี้ดีมก็เกือบได้
แย่
เหนียว
แล้วนะ
เหรอ
ใช่
อืม
ใช่เอา
แต่ท่าดีมคือแบบ somersault ลงไปเมื่อกี้ somersault ไปเลย
เออปวดตรงไหนไหม
ค่อยๆเหรอ ปวด
ตรงไหน
ขา
โอเคจะได้หลังจากนี้จะได้เอาคอลง
โอ้โห
อ้าว
อ่ะ
ไป
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
มันเป็นทีม
มา
เอาไปที่
สี่
สาม
สองหนึ่ง กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
โอ้ย เอา เอาไปเยอะไหม
เวียงอยู่ไปเวียงอยู่
ดีใกล้แล้วดี
นิ่มนิ่มลูกนิ่ม
นี่มาฝั่งนี้แล้ว รัดคอยดิ เหนียวเหนียวจัด
อยากขึ้นมา
เคยเห็นอันเดอร์เทเกอร์ไหม
กูเรียบร้อยกูเรียบร้อยทีมกูโดนแล้วเนี่ย
ล็อกขาล็อกขา อุ้ยอย่ามาดูหลักหนูด้วย เยี่ยมไป
เอาขาลงได้ไหม
ลุยแล้ว กายถึงว่า
นั่นน่ะ
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง และตอนนี้นะครับ
เราได้ผู้ชนะแล้ว
เราได้ผู้ชนะแล้วนั่นก็คือ พี่กาย
เรียกว่าหนึ่งต่อเก้าก็ได้นะ
ไม่ได้รู้สึกชนะมากอะ เหนื่อยมาก
หนึ่งต่อเก้าเอาเขาไม่ลงจริงครับคนนี้
เพราะฉะนั้นเราจะเบิกตัวพี่อ้ำใช่ไหม ปิดเลยพวกเรา
ครับยังไงก็สำหรับวันนี้นะฮะเรียบร้อยนะฮะพี่กายเป็นผู้ชนะและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของวันนี้นะฮะ
ไปละ
ครับ แล้วอย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้พวกเรานะฮะ ทีมงาน Guy Haru Family นะครับ
สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะว่าอยากให้เรารังแกรังแกเจ้านายยังไงนะฮะ
ลุม อ่า และ <laughs> และขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ
เลคเคเวนรีสอร์ทฮะกาญจนบุรีมากันได้เครื่องเล่นเยอะแยะมากมาย
ใช่
นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ยังมีเยอะแยะกว่านี้อีกเลยอีกหลายอย่างเลยครับผม
แต่วันนี้นะครับ ข้าวอิสระลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ